<laughs> ตอนนี้กำลังปั่นเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่า หน้าที่สามีกับบ่าวต้าเฮ็ดนี่สิได้จักกระสอบเนาะ ทั้งฮุบทั้งมัดทั้งปั่นมื้อนี้เลย รวมมิตรนะมื้อนี้นะ ทวิตว่าคิดว่าสิบ่แล้วพอแล้วมื้อนี้นะใครแต่ว่าได้ทีมงานทางเฒ่าพ่อเพิ่นเนาะมามัดมาขนซอยแล้วก็พากันปั่นเลย เพราะว่าย่านฝนทำ ฝนก็มืดมามืดมาแล้วก็เที่ยวคอยเที่ยวอันรุดอยู่เนาะ กระสอบที่ 8 สอบหนึ่งประมาณ 50 กว่าโลประมาณนี้แหละ เพราะว่าข้าวใหม่ข้าวเปียก เปิดภาพมาบัดนี้ไฮ่นากับแปนฮวงข้าวเหลือแต่ตอเนาะพี่น้อง เสียงดังหึ่นๆ อยู่ตอนนี้ก็คือกำลังปั่นข้าวเนาะ สบายดี
สบายดี
หัวหยุ่งหัวยองเนาะ จะได้ยินบ่ได้ยิน
โอ้ ปั่นข้าว ปั่นข้าว
ตอนนี้กำลังปั่นเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่า หน้าที่สามีกับบ่าวต้าเฮ็ดนี่สิได้จักกระสอบเนาะ ทั้งฮุบทั้งมัดทั้งปั่นมื้อนี้เลย รวมมิตรนะมื้อนี้นะ ทวิตว่าคิดว่าสิบ่แล้วพอแล้วมื้อนี้นะ ใครแต่ว่าได้ทีมงานทางเฒ่าพ่อเพิ่นเนาะ มามัดมาขนซอยแล้วก็พากันปั่นเลย เพราะว่าย่านฝนทำ ฝนก็มืดมามืดมาแล้วก็เที่ยวคอยเที่ยวอันรุดอยู่เนาะ เฮ้ย ถ้าก็ได้สอบหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ แบบเร่งด่วนนะมื้อนี้นะ กินข้าวแล้วก็คือลงมือเลย ขนต่อปั่นต่อ ถ้าก็ได้หนึ่งกระสอบ เขาเจ้าว่าน่าสิ 30 หรือ 40 ประมาณนี้เนาะ เท่าที่เพิ่นเคยเห็นกองข้าวที่ไปปั่นมา เฮาก็ถ้าลุ้นว่าสิได้จักกระสอบ ทางนั้นก็แม่นเด้อเนาะ กองหนึ่งกองผิด เฉพาะว่าต้องยับเข้ามากองอยู่ในแล้วมันจึงปั่นได้ เพิ่นว่าเด้ ไปกองอยู่กับทางผู้เพิ่นว่า เสียงก็อาจสิดังแหน่จักหน่อยเด้อเนาะ เสียงปั่นข้าว เสียงสามีก็จักได้ยินบ่ได้ยินเด้อ ขอโทษขออภัยนำเนาะ ค่ะ แล้วท่งนี้ก็ยังแต่ท่งอยู่ทางเฮือน ท่งทางเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ทางเฮือนเนาะ อันนี้เป็นท่งที่สามีกับบ่าวต้ามาเฮ็ดอยู่บ้านบ่าวต้าพี้ กระสอบที่สองมาแล้วพี่น้อง สิตั้งทิ้งไว้ในนี่ก่อนเนาะ ผลผลิตปีนี้พี่น้อง จากที่ดำแต่อือแต่แอะมา ตอนนี้ก็กำลังลงมือปั่น ปั่นไปเรื่อยๆ เนาะ ภาวนาว่าบ่ให้ฝนมาฮำก่อน เช้านี่ก็ฮำไปแล้วเนาะ แต่ก็ไคแต่ว่าบ่แฮงปานใด ว่าสิหาเลาะเก็บอันฮวงข้าวเด้พี่น้อง ข้าวเหี่ยหลายแฮง มีแต่ฮวงใหญ่ๆ นะ เหี่ยนี่กะ ก็คือว่าแหละ เห็นน้ำเหี่ยแน่ ได้น้ำเหี่ยพร้อม บ่ได้เบิดทุกอันดอกเนาะ เดี๋ยวถอยรถออกก่อน ฮึบฮึบฮึบ มื้อนี้อุกขลุกแฮงในว่าอยู่ อู้ ควันรถเพิ่นก็ได้ จังได เอาข้าวออกจากอันนั้นบ่ จังได ดึงออกพี่ อ่ะ เดี๋ยวฮุบแยงขึ้นก่อนเนาะ โอเค เอา โอ้ ทางนี้เฟืองเนาะพี่น้อง ลมอ้วน มาอยู่ทางนี้แหละเฮา นี่ก็เป็นรถปั่นในนาเองเนาะ รถปั่นข้าวโพด เดี๋ยวทางแม่สิเขียนเป้าข้าวเนาะ ว่าเพิ่นอันปั่นแล้ว แล้วก็ว่าสอบปั่นเท่าใด แล้วก็มาเขียนออกสิได้จักกระสอบกันแท้ ตกไปค้นตัวนั้นเลยเนาะ กระสอบที่สี่มาแล้วพี่น้อง <laughs> หนักหั้นแล้ว ข้าวยังอันบ่ทันแห้งเนาะพี่น้อง สอบหนึ่งก็ 50-60 โลแล้ว หั่น เดี๋ยวไปเอากุ๊บให้บ่าวต้า พอเดี๋ยวสิมาค้นตัวนี้ แต่ว่า เบื้องอัน บอดปั่นเพิ่นปิวมาเนาะ เข่าบนนี้ก็ มันน้ำบ่แห้งมันเลยบ่สุกทันหมู่ก็ได้ปะเนาะถ้าว่าเหลือ ปากงัวเพิ่นกินก็อาจสิเกี่ยวเอาหรือบ่ก็อาจสิปะไว้ให้ เป็ดไก่แถวไก่เพิ่นกินเลย เพราะว่าน้ำไห้นี่นะมันบ่แห้งเลย เมื่อวานนี่ก็ยังขี้ต้มเกี่ยวเอาเลยเนาะ เดี๋ยวไปขนเขา กองตัวนี้ก่อน โอ้งัวเพิ่นก็ คนแล้วแล้วเพิ่นก็เข้ามากินแต่สะออนหญ้านะพี่น้อง หญ้าดกแห้งกับเครื่องใหม่ ปุ๊บนี่ ภาพ เดี๋ยวขนเขาขึ้นรถไถก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ขนขึ้นเต็มรถไถแล้วเนาะเดี๋ยวเอาไปส่งไว้ให้เพิ่นบนอันปั่น โฮมกันบนเดียวเลย ไปนับกระสอบข้าวอีกก่อน <laughs> ใส่จะกระสอบแล้ว ก็ได้ 2 4 6 7กระสอบ กระสอบที่8สอบหนึ่งประมาณ50 กว่าโลประมาณนี้แหละ เพราะว่าเขาใหม่เขาเปียก บรรยายหลายเนาะพี่น้องบรรยายไปก็คือสิบ่ได้ยินแต่เสียงรถปั่น โอเคเดี๋ยวจะแม่ค้นเขาลงจากรถไถก่อน จะแม่ได้แมงมันเนาะพี่น้องมันบ่จับภาพจ้ะ แมงมันมีใครเคยกินนะเนาะพี่น้อง ดิ้นเดียวๆ ได้ตัวเดียวบ่เอาดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่มีหมู่มัน ปล่อยไป ไปขนอีกรถพี่น้อง เพื่อสิขนมาแล้วเนาะ สองเทื่อสามเทื่อขน ก็ยังกำลังทยอยขนมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง หาก็ได้ 10 กระสอบ ขนกองนั่นก่อน กองตัวนี้สิเป็นข้าวอันที่เอามานำสาวสุกเนาะพี่น้อง สูงแฮงขนาดมัดครึ่งหนึ่งอะนะ ยังยาว ยังอันยังยาวหนึ่งอะ บ่ฮู้ว่าสิได้จักกระสอบเนาะ เพราะว่าใส่เครื่องไฮ่ใหญ่หั้นนะ ได้รถไถหนึ่ง มาปั่นนำหลังหมู่ เพราะว่าแยกปั่นกับพันธุ์ข้าวตัวสั้นนี่ เพราะว่าตัวนี้จะไว้กินเองเนาะ โอเค เดี๋ยวสามีขนข้าวอีกก่อน ตัดภาพมาตอนนี้ก็ได้หลายกระสอบแล้วเนาะพี่น้อง เห็นกองเฟืองเลยคิดเห็นตอนยังน้อยเนาะ พวกมันเขาเจ้ามาปั่นเฟืองให้นี่ เขาไปหลิ้นกองเฟืองถมหัวหมดเลย รถสุดท้ายเนาะพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จเรียบร้อย ปั่นข้าว ตัวเอาแนวนำสาวสุกเนาะ รถไถหนึ่ง เฟืองมันยาวเนาะแล้วก็มัดค่อนข้างที่จะใหญ่เพิ่นก็เลยต้องได้ตัดออกฮุบใส่เป็นนัน กำแบบนั้นเอา ต้องได้แก้ศอกจึงสิหยัดลง โอ้ ลมมาเนาะพี่น้อง กั้นใจน้ำยันปั่นเข่าไปแล้วยันพ้นทำเข่า แต่เบิ่งทรงนี่คือเจ้าทันอยู่ดอก ว่าใกล้จะ แล้วแล้วเนาะ โอเคพี่น้อง ถามมาเบิ่งวัดท้ายเนาะถึงมานับกระสอบเข่าน้ำกันมาวันนี้คอยคำลงแรงพี่น้อง
คนเดียวก็บ่ได้
เป็นอะไรเจ้าของนาปีนี้
เมื่อยกันเนาะ ทุบเอาเด้อไผมันเด้อ
พอ ใจกับอันผลผลิตอยู่บ่เนาะ
บ่ได้จุเพิ่นมาฮุบซอยนี่ จักมื้อใดสิได้ปั่นพี่น้องเนาะ
แม่น ว่าเพิ่นมาสอนแต่เช้าพี่น้องทั้งอันหมัดทั้งคนทั้งปั่น
แม่ แต่ว่า
อุบับอุบับใครแต่ว่าหลายคน
ฮุบซอย ปั่นย่องนี่เลย
ก็ท่านโอ้
ยันฝนตก
เพื่อสิแล้วสองคนตาเปียก
พอดีได้ 36กระสอบ
สามมือบ่จัก 36สอบปั่น บัดนี้ก็สิเทียนออกแล้วก็สิได้มัด
วิเชียน
เข่าอันตัวสูงนะได้หาสอบ ตัวอันสองสอบนี่นะมัน
ก้า
ตัวนี้อัน ปั่นรวมมิดเดเข่าเรืออันก้นอันแยงเนาะ
ตัวนี้รวมมีดบ่
แม่นตัวอันนี้ตัวอันสองอันนี่รวมเม็ด ส่วนอันเดียวนี่นะคือเข่าอันตัวสูงนั้น
ฝนตกห้ำมันแน่พี่น้องเอ้ย
เปียกอ่อนยอด พอตาเอ้ยคลิปนี้เจ้าไปหาต่อเถอะเด้อ <laughs> มีสองคลิปได้คลิปละนาทีเพราะว่าคนไปลงกดแต่บ่อนไออันเพิ่มเสียงแล้วมันสิตัดเองมันเลยอ่ะ แม่น ปีกายนี้เพิ่นว่าได้20กว่าสอบเนาะ
เล็กน้อย ได้26
ได้26สอบปั่นบ่
ได้26สอบปั้น ทีนี้ได้36สอบปั้น
ได้36 สอบปั่นเดิน 10 สอบ
เนาะ ถือว่าลื่นกันอยู่ แต่ว่าปุ๋ยก็ลื่นขึ้นได้จ้ะ
<laughs> ลงทุนเติมหนึ่งอยู่จ้ะ
เพิ่ นใช้ปุ๋ย สอบหนึ่งกับเครื่อง
โดย
บาต้าฟาดให้3เนาะ
<laughs> โอ้3กระสอบ
3 กระสอบ
มา ไปขายเขามาใส่หนีอันข้าวฟุ้ยนะก็ เกือบว่าพ่อหรอ
เกือบพอวันนี้จ้างคนอีก
ทั้ง
จ้างงานอันนี้ก็เบิด 2 ล้านปลายแล้วพี่น้องจ้างดำอีก
จ้างทั้งดำทั้ง จ้างดำจ้างเกี่ยว
โอ้ทำสิไล่ลีนะมันบ่คุ้ม
ถ้าบ่จ้างแล้ว มัน นานแล้วค่ะนะเฮาแบบอยากไปงานเนี่ย
แต่ว่าเฮา ทำบ่เฮ็ดบัด ยามหมู่ได้บัดคืออยากได้อยู่
เลย สอบตัวอันน่ะแยกออกต่างหากเลย เดี๋ยวสิลงก็ได้ค่ะเพราะว่าเราบ่ได้มีเฟิร์สเขียน
นี่เนาะ
กระสอบตัวนี้ก็คือตักอันแต่เข่าตัว หาสอบนี้เลย ถือว่ามื้อนี้ปิดจ็อบธงนี้ยังอีกธงอยู่เพื่อน
ร้อย ยังส่งอยู่เพื่อน
<laughs> ธงที่เฮ็ดกับเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นนั่น ธงตัวนี้สามีกับบ่ตามาเฮ็ดอยู่บ้านบ่ตาพี่เนาะ
นั่นก็มีดอกอันดับเป็นทิศนั่นก็ได้
แม่นหั่นแหละ ทางเฮือนหัดส่วนหลายมีแต่ตัดอีกผัด เพื่อค้นเพื่อปั่นคือกันนะก็ได้
ตัดนะแต่เก้ากับมือหนึ่งสองมือ
ประมาณ2มื้อถ้าว่าซ่าเลยก็มื้อครึ่ง
มันมาจากซ่าน้ำมัดนี่แหละ
แม่นมัดค้นนี่นะ มีอันตักอันเดียวบ่
ทำข้าวตัดนะจากซ่าพี่น้องเนาะ
โอ้เขาเฮียสะเฮียใส่บ่ได้เก็บเลยนี่ล่ะ
แต่ว่าพอเข่ากับบ่เบิดทำจักเนาะ
แม่น เทียนกระสอบจึงมัดได้
ผู้ดีมัดเอาผู้ดีมัดผู้ดีมัดแล้วนะ
เลย พอดีเนาะ เกือบค่ำเกือบมืดเพื่อค้นอีก
<laughs> โอ้ยน้อยๆเลยมือทื่อลงมาอีกบ่แห้ง
นั่นเองว่ะ
งออยู่ มื้อเช้านี่นะ แห้งเกือบเลยมื้อเช้านี่
โอ้ผ่อนเข่าจนเปียกแล้ว
ทื่ออ้อลงมา
กันใจอยู่เซ็ตว่าเขาอันนอนเต็มทงอยู่ หมดแท้บัดแล้วพอดโอ้ใครแต่ว่า กายให้จบเจือตกหน่อยหนึ่ง ขนาดว่าตกแป๊บเดียวหนึ่งยังสุ่มมาเลย
ได้เลย
ฮะ
ใต้ขอบ โอเค
มา อัน คนไปใส่รถ ตัวพุ่นต่อ รถบ่ตายใส่ได้จักกระสอบ แต่ว่าคนออกจากนี่ก็ใส่รถไถออกไปก่อน มา คำมืดตุดตาเนาะพี่น้อง มีแต่ขอจบคลิปเลยเด้อ เพราะว่ากินนี่นะเว้าหยังก็คือส่งบ่ได้ยินดอกเสียงวุ่นๆอยู่เนาะ
มัดเข่าก่อนเนาะ
มาได้ยินตอนท้ายละ
ไล่น้ำผ้าน้ำพลเนาะ
แม่น
โอ้คักไปนังบาดนี่แต่ว่าสิเฮ็ดอันแบบยิบมาโลดนะย่อนัก
นักอะไรเนาะ มันเต็มกระสอบเต็มกระสอบแล้วเนาะ
อ้าวเนาะย่อผู้เดียวบาดนี่
แม่นแล้ว
บ่เกินชามชี้ชอบก็ห้อย แขนลาไปแล้วก็โอ้บาดยกบ่ขึ้นแล้วบาด
<laughs>
มันต่างย่ออันว่าได้กินได้เนาะ
โอ้ยขนาดยอพรเข่าเปียกกินนี่ยังลอยเลย
ฮะโอเคฉันเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็
โดย
ขอบมุกขอบใจละลายเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยถือว่าธงนี้สำเร็จเสร็จสิ้นบัดนี้บ่ได้จมแล้วเลือกหน้าธงนี้เนาะ
โดย ปิดจ็อบ <laughs> ถ้าอันเบิ่งโตทงทางเฮือนอีก
จมธงเฮือนบัดนี้ มื้ออื่นก็คือสิได้ขึ้นไป งานขึ้นเฮือนน้องปลากลับลงมาแล้วก็ทำพลบ่ตกโทรถามตาพ่อเพิ่นก็ย่องน้ำเฮือนต่อ
โดย แต่
โอเคเนาะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนถ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
บ๊ายบาย
สบายดี